นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของ การบริหารจัดการพวกท่านเนี่ยไม่รู้หรอกคุณครูรู้ไหมว่าพ่อแม่ของเด็กนักเรียนทำไมยากจนทำไมคุณครูต้องมาลำบากป้อนข้าวป้อนปลาเนี่ยก็เพราะเขาเป็นอะไรครับ เขายากจน เขาไม่มีใครจะจ้างล่ะชาวไร่ชาวนาที่นี่น้ำท่าเขาไม่ดีใครจะจ้างล่ะครับ มันเป็นห่วงโซ่ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของน้ำอย่างเดียวเหมือนในหลวงบอกว่าที่ใดที่มีน้ำนะครับ ที่นั่นน่ะไม่จำเป็นต้องมีงบประมาณก็ได้ สมัยโบราณเนี่ยมีแต่เขาหาน้ำเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยอยู่บนโคกห่างจากน้ำเนี่ย6 กิโลแต่เขาห่างจากน้ำแค่500 เมตร แต่เขาเอาท่อแต่เราห่าง6 กิโล เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นี่นะครับอ่างกุตเพชรนะครับมีการบรรจุน้ำนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วต่อไปนะ คราวนี้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันยาว เราจะเปลี่ยนเรื่องเลยนะครับอันนี้ให้รู้คร่าวๆไว้นะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเรื่องมาเป็น อย่างที่ปอเขาพูดนะว่าทำไมบ้านเรามันถึงไม่พัฒนาไปหน้ามาหลังเลยนะครับ เรามาดูตัวนี้ นะครับอันนี้ใครเคยเห็นแล้วเคยเห็นไหมฮะ เคยเห็นหรือยัง เคยแล้ว นะครับตัวนี้เป็นการออกแบบโดย สารวัตรที่เขารวกนะครับแล้วก็ ของผมเนี่ยออกแบบตัวนี้เพราะเราเขียนภาพแบบนี้ไม่เป็นอันนี้เรามองตัวนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ อันนี้ถนัดกว่าเนาะเราทำ MOU กับโรงเรียนในเรื่องของการขอใช้พัฒนาพื้นที่กองทุนสวัสดิการชุมชนวันละบาทขอใช้พื้นที่ทั้งหมดนะครับหน่วยงานนะครับ13 ไร่ นะครับทำตลาดน้ำดินแดนปางนางผมหอม ก็คือตลาดตัวนี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูตัวเดิมนะฮะก็คือตัวนี้นะครับ สระน้ำเนี่ยมีประมาณ5 ไร่ยาวมากกว่าของวัดหนองลีกว้างมากกว่า นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตัวอาคารใส่แปลงเกษตรเนี่ยเข้าไป ถามว่าณวันนี้ นะครับณวันนี้นะครับถ้าท่านไปดูเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วท่านอยากทำอะไร26 แปลงครับ เอาประชาชนของ13 หมู่มาลงได้เลย เสร็จแล้วไม่พอ นะครับพื้นที่บริเวณตัวนี้มีอยู่3 ไร่ มันจะเป็นแปลงนาปานีตเป็นนากาแฟก็คือท่านเคยเห็นนากาแฟที่ไหน โครงการเราจะเกิดขึ้นนะครับอีกไม่เกิน2ปีจากนี้ไปเนี่ยมันจะเดินหน้าไปเรื่อยๆนากาแฟจะอยู่บริเวณนี้3ไร่นะครับแล้วก็เนี่ยครับบริเวณนี้นะครับอันนี้เป็นภาพมุมถ่ายเป็นโดรนนะภาพมุมสูงนะครับ นากาแฟจะอยู่บริเวณนี้3ไร่เป็นพื้นที่เอกชนที่เขาให้ใช้ บริเวณด้านหลังนะครับ เป็น นวดสปาแผนโบราณของคนที่ตกงานที่ไปต่างประเทศไม่ได้ เราจะต้องให้เขามานวดที่นี่แล้วทำสถานที่นวดบำบัดแบบธรรมชาติให้เขา เพราะฉะนั้นเรารองรับนะครับ ข้างหน้านะครับตัวนี้กำลังทำอยู่ถ้าใครผ่านไปที่เห็นนะครับมีการทำสะพานมีการทำซุ้มนะครับมีการทำรั้วมีการทำเทอเรสที่อยู่ ข้างเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นวันที่10เนี่ยจะเปิดให้ทดลองในเรื่องของการ เล่นน้ำ นะครับ ทดลองของการเล่นน้ำ10 ถึง 16 นี้เราใช้นักประดาน้ำเนี่ยลงไปนะครับอันนี้เป็น MOU นะไปตามเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะเล่าเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏ จะเข้ามาทำโครงการ Zero Waste ในเรื่องของการลดขยะ ต้นทาง แปลงนี้เป็นแปลงของโรงเรียน 43 ไร่เราใช้บริเวณแค่ช่วงนี้ครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับเขาให้ใช้ฟรี แปลงข้างนี้3ไร่เขาให้ใช้ฟรี นะครับอนาคตกองทุนสวัสดิการนะครับทำโครงการขอใช้แปลงนี้ทราบว่ามันเป็นของเจ๊หมวย ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าด้านหลังโรงเรียนนะครับ แปลงนี้จะทำเป็นสนามกีฬา ฟุตบอล แบบ สนามหญ้าเทียม นะฮะแล้วตรงนี้นะครับ ผมต้องบอกกันนะว่าตรงนี้นะครับ อันนี้วันที่เราไปบวงสรวงนะครับวันที่6มีนานะครับไปบวงสรวงพื้นที่นะครับ นี่คือสภาพเดิมที่ยังไม่เคยได้ทำอะไรเลย นะครับอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับแปลงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับนี่คือการนี่คือหน้าถนนนะครับ หน้าถนนเนี่ยไม่มองไม่เห็นอะไรเลย นะอันนี้คือที่เขาขายแตงโมอยู่ด้านข้างโรงเรียนมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับอันนี้เป็นภาพแรกนะก่อนที่จะมีการบุกเบิกนะครับอันนี้ค่อยๆบุกเบิกมานะฮะนี่บุกเบิกแล้ว เนี่ยครับเป็นการชักล่องอะไรต่างๆนะฮะแล้วตอนนี้นะครับได้มีการสร้างสะพานตัวนี้ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะเสาสองต้นนี้นะครับมาจากไหนสองต้นนี้ลงมันอยู่ในน้ำก็คืออยู่ในน้ำเนี่ย ไม่รู้กี่ปีก็ไม่รู้แต่ตัวนี้3คนโอบนะครับ สองต้นนี้เป็นต้นเงินต้นทองเพราะฉะนั้นเราได้ซุ้มประตูใหญ่ นะครับแล้วก็ทำสะพานเข้าไปตัวนี้เป็น 1,400 รายของกองทุนวันละบาทเป็นเจ้าของนะครับ ไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของคนที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้ เป็นของคนหนองลีทุกคนที่เป็น สมาชิกกองทุนแล้วคนที่ใช้ประโยชน์ก็คือ 27,000 คนในอำเภอลำหินทิ แล้วตัวนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏ จะออกแบบให้เราทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบอาคารหรือต่างๆวิศวะต่างๆของงบประมาณนะครับเป็นการของงบประมาณจังหวัดทั้งหมด45 ล้านของอบต.หนองลีไม่ต้องไปจัดสรรให้เขาหรอกครับ เพราะอะไรครับเพราะพื้นที่แปลงนี้ศักยภาพใช้เงินจังหวัดได้แต่ผมต้องถามก่อนว่า จังหวัดอ่ะอบต.เนี่ยเคยไปขอเงินจังหวัดมาใช้ไหม เพราะฉะนั้น45 ล้านผมไม่ไปดึงของหมู่12มานะ เนี่ยอย่างอบต.ปุ๋ยที่ไม่อยู่เนี่ย ถามว่าต้องไปบอกเขาว่าภาษีที่เกิดจากตรงนี้ครับต้องเอาไปบำรุงหมู่12นะครับ แล้วใครที่อยากจะให้ไปดูแลมากที่สุดคืออบต.เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าอบต.เนี่ยต้องมีพื้นที่ที่เป็นสาธารณะในการที่จะไป เอาภาษีหรือเอาเงินมาบำรุงตำบลเราในนี้ครับ ปีหนึ่งถ้าสำเร็จผมให้เลยครับปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาท ต่อปี นะแล้วเอาไปใช้เลยครับไม่ใช่เงินผม ไม่ใช่เงินใครทั้งสิ้นเป็นเงินของคนหนองลีที่จะเอามาไว้พัฒนา นี่ผมถึงบอกว่า ผมสร้างก่อนเพราะอะไรก็เพราะว่าหนึ่ง ตำบลหนองลีคือต้องทำก่อนให้เห็นก่อนถึงจะเข้ามาทำช่วย แต่ตอนนี้จังหวัดมาแล้วประมงมาแล้วเกษตรมาแล้วพมจ.มาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ หน่วยงานธกส.เอกชนนะครับทำโครงการคือก่อนที่ผู้จัดการจะย้ายเนี่ยผู้จัดการเขา ไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือพื้นที่นะครับจากเป็นป่านะ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วครับ สามารถโดดน้ำเล่นได้เลย ตอนนี้กำลังตักแหนขึ้นไปดูได้เลยอยากให้ทุกท่านไปช่วยกันเพราะเป็นของท่านนะไม่ใช่ของ Changmai นะ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนผมทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อให้ชุมชนมีที่ขายของ มีที่ผลิตสินค้า นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของโคกหนองนาเข้าไปดูแล้วพช.เข้าไปดูแล้วนะครับ อันนี้ผู้จัดการธกส.ทำโครงการให้ผมถามว่าถ้ามันไม่ดีธกส.จะเล่นด้วยไหม ผมถามว่าท่านไปกู้เงินน่ะธกส.ให้ยากไหมครับ กว่าจะนู่นนี่นั่นแต่อันเนี้ยทำโครงการให้เรา 50,000 เริ่มแรก แล้วก็โครงการให้เต็นท์เรา20 หลังฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าธกส.เห็นก็แสดงว่าพื้นที่มันพัฒนาได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้แกไปอยู่โคราชแล้ววันเมื่อวานเนี้ย ย้ายแล้วแกก็เซ็นคำสั่งไว้ให้ นะครับในส่วนของพัฒนาชุมชนโคกหนองนาก็จะเข้าไปช่วยกันข้างหลังเขียวๆเนี่ยเป็นแหนนะครับเราจะตักออกตอนนี้เราตักออกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นท่านเป็นดร.สัตพลนะครับดร.โด่งก็คือคณบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏ เข้ามากับนักศึกษาเพื่อจะมาออกแบบพื้นที่ให้เราเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับทั้งระบบนะครับเพราะฉะนั้นเขามาเขาได้ประโยชน์ไหมครับไม่ได้นะฮะเขาบอกว่าเขาจะทำแผนทั้งหมดแล้วส่งให้กับ ไม่ใช่กับผมนะให้กับอบต.แล้วเสร็จแล้วเอาอบต.เนี่ยเซ็นปุ๊บเอาไปส่งจังหวัดแล้วเดี๋ยวจังหวัดจะให้มาคุณจะเอา5ล้านก็ได้คุณจะเอา10ล้านก็ได้แต่แผนทั้งหมดมันจะเป็นแผนแยกไปด้านไหนด้านเกษตรด้านประมงด้านการค้าด้านการท่องเที่ยวททท.อะไรพวกนี้เขาจะทำส่งให้หมดเขาจะทำหนังสืออะไรส่งให้